ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงกิจกรรมครับ
Like you so.
พักให้ตัวเอง
วันนี้
ทีมน้องๆทุกคนภูมิใจตัวเองได้นะครับเก่งมากๆนะครับ เริ่มแพ้คุกเข่าเสียใจ อย่าไปเสีย
ทางเรามาสู่วันนี้ได้นะครับพี่เชื่อว่าต้อง
ตุ้ม Limited Edition นะฮะ ได้นะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้ที่ดูโอเค ยังไงยศ นะครับสำหรับน้อง
กดไลค์ทีนะหนึ่งสอง
คู่ที่35
มาแล้วกล้อง เรารู้
นะครับทำกันนิดนึงนะเพราะว่าไปเลยเมื่อกี้
ทำการแข่งขันในหน้าต่อ
ไม่ถึงสาม
ลงเมตร
สุดยอดมาก เสาเตอร์บอยก็เรียกว่าเป็น เก้าครับคือโรงเรียนที่ สิงห์จูเนียร์ครับ